สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Obby is very simple and Short Update นะครับ เป็น map ของผมที่สร้างมาโดยคนไทยสองคนนะครับ กับเพื่อนผมที่มีชื่อว่าอะตอมนะครับ กับ Test สองสามสองสองเก้าคือผมเองนะครับ เป็นของเจ้าของ map ทั้งคู่เลยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาโปรโมท map กันนะครับ ตอนนี้เรามีการอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งใหม่ล่าสุดของ map เราเลยนะครับ ถ้ามีอะไรกันแล้วนั้น เราก็ไปรับชมกันได้นะครับ แต่อย่าลืมทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ทำการลงสไลเดอร์มานะครับ อ่ะ ส่วนแรกนะครับจะเป็นห้อง วี ไอ พี นั่นเองนะครับ อ่า ขออภัยนะครับ ประตูห้อง วี ไอ พี อาจจะมีปัญหาเข้าออกเข้าออกนะครับ ให้ทุกคนทำวันนี้นะครับ โอเค อ่า เข้ามานะครับ ห้อง วี ไอ พี ก็ยังไม่มีการอัปเดตอะไรนะครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ โอเค อ่ะ โอเคครับ อ่ะ ส่วนที่สองนะครับ จะเป็นการพิมพ์คำสั่งนะครับ headless กับ coblock นะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ในแชทนะครับ ทับ headless กับทับ coblock ทุกคนก็จะได้ขาด้วนมากับหัวหายครับ ส่วนที่สามนะครับ จะเป็น เอ่อ ซื้อ game pass วี ไอ พี ดอตรงส่วนแรกนะครับ ให้ทุกคนกดที่ฐานสีขาวเลยนะครับ มันจะมีการสั่งซื้อประตูดอ วี ไอ พี นะครับ อ่า เดี๋ยวผมบินนั่นนะครับ อ่า ส่วนต่อมาจะเป็นด่านใหม่นะครับ ที่มีการพัฒนาด่านใหม่ ด่านใหม่แบบว่าใหม่ใช้ไรล่าสุดเลยนะครับ ที่เป็นแบบให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมแสงสีเสียงของด่านใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ หากใครสนใจลิงก์ map อยู่ใต้ล่างใต้ใต้ล่างคอมเมนต์กับลิงก์ Discord นะครับ ลิงก์โปรไฟล์ Roblox ลิงก์ Twitter ก็มานะครับ อ่า ส่วนต่อมานะครับจะเป็นเรื่อง เอ่อ ชื่อด่านนะครับ ผมได้ทำการเซต เซตด่านไว้แล้ว จะมีด่าน very easy easy ปานกลาง แล้วก็ hard นะครับ เป็นระดับยาก ปานกลาง ง่ายมาก แล้วก็ยากนะครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็โดนเลเซอร์ แล้วเราก็คือจบมาตรงนี้นะครับ แล้ววาร์ปมาตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดที่สิ้นสุดเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็น Open Map นะครับ จะมีป้ายขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ นี่ก็จะดูอลังการไปนะครับ อ่ะ แล้วตรงนี้หากใครสนับสนุน map เรานะครับ อยากจะ donate map เราจะมีประมาณ ห้า Robux สิบ Robux ห้าสิบ Robux และ หนึ่งร้อย Robux นะครับ หากใครประทับใจ map เราก็ donate ได้นะ อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือคนที่มาช่วยสร้างนะครับ อะตอมนะครับ นะครับ อะ อะตอมนะครับ แล้วทีนี้ อันนี้คือเวทีนะครับ อ่ะ แล้วก็ไปเลย บิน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  อ่าส่วนตรงนี้ยังเป็นการพัฒนากันต่อไปนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเข้ามานะ ตรงนี้จะเป็นเวทีแล้วนะครับ อ่าส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนนี้จะเป็นคนที่ช่วยโปรโมท map เรานะครับ เราจะให้เครดิตเขานะครับไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ อ่ะ Easter egg เรามา Easter egg กันนะครับ Easter egg แรกนะครับ ให้คนขึ้นมาตรงบันไดนะครับเอ้ยขึ้นขอไปครับ ขึ้นตรงสไลเดอร์แล้วก็ลงมานะครับ แล้วลงมาลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แล้วพอมาถึงตรงนี้เรามีแสงสว่างให้ลงไปเลยครับ นี่ก็จะได้เราก็เจอได้พบเจอกับม้าโพนี่นะครับ <laughs> แล้วเราก็จะได้เจอกับ เอ่อ นี่นะครับ เอ่อ ความประทับใจนะครับ อ่า ลืม อ่า แล้วก็ทำตามนั้นด้วยนะครับ แล้วทุกคนอย่าลืมซื้อ game pass ผมด้วยนะ ผมจะได้เอาไปสร้างกลุ่ม แล้วก็ทำการแจก Robux ขายเสื้อให้ทุกคนนะ Easter egg สุดท้ายนะครับ จะเป็น Easter egg ที่ผมเนี่ยได้นอนนอนหนาวกำลังนอนหนาวเป็นไข้ไม่สบายตัวร้อนอยู่ตรงใต้ถ้ำน้ำแข็งหิมะหิมาลัยนะครับ นี่นะเหงื่อแตกหน้าไหลมากนึกว่านึกว่าร้อน โอเคครับ นี่คือหมีกัมมี่อันที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าต้นคริสต์มาสเลย และตรงนี้คือเป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นงานรับ quest นะครับ Delivery the Pizza to Dummy นะครับ คุณก็จะได้เงินมา สามสิบสอง บาท หรือว่า สามสิบสอง cash นั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีระบบเลือดเข้ามานะครับ นี่ แต่ผมอาจจะลบระบบเลือดออกนะ เพราะว่าบางคนถ้าเล่นในโทรศัพท์หรือ iPad มันจะไม่ถนัดนะครับ มีคนแจ้งปัญหามาให้แล้ว เดี๋ยวเราจะแก้ให้เร็วที่สุดนะครับ หากใครพบปัญหาหรือว่าอะไรสามารถสามารถแจ้งปัญหามาได้ที่ Discord ลิงก์ Discord เลยนะครับ จะมาที่ช่องแจ้งปัญหาได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปแก้ให้เร็วที่สุดนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นโซน obby ที่ผมเพื่อนสร้างเพื่อนผมสร้างมานะครับ อ่า obby อันนี้เพื่อนผมสร้างเองนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็น obby แนวนี้นะครับ เอ่อ ขึ้นไปแบบง่ายๆนะครับ อันนี้คือจุด เอ เอฟ เค นะครับ สมมติว่าคุณไปซื้อของกับแม่ใครใช่ไหมครับ คุณไม่อยากออกเกม คุณก็มา เอ เอฟ เค ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ อ่า map มันก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมสามารถเก็บรายละเอียดมาได้ อ่า และตรงนี้ก็คือรูปปั้น developer owner นะครับ โอเค อ่ะ แล้วตรงนั้นที่ผมเห็น map กว้างๆเนี่ยก็คือ map กำแพงล่องหนนะครับ อ่า ทางเดินก็ปรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็มีร้านหมูกระทะด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดประทับใจ กดติดตาม แล้วกดแชร์แบบนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเพื่อในช่องนี้ด้วย แล้วก็กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดแชร์ใน Twitter ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord เลยล่ะ บ๊ายบาย